เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่เกมวันอีกแล้วนะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาทางด้านของการ ดูฮะว่าศึกดวลเนี่ยครั้งที่สองของเรามันจะเป็นยังไงนะ แล้วผมเนี่ยจะได้เข้าสู่ศึกดวลหรือเปล่าก็เข้าไปดูกันเลยฮะ ก็อยู่ที่ศึกดวลนี่ก็ค่อนข้างที่จะตึงมากนะสำหรับศึกดวล หลังรีเซิร์ฟมานี่คือค่อนข้างที่จะโหดมากนะแต่ละคนนะ เข้าไปดูกันเลยฮะซึ่ง ผมเนี่ยก็ลงทางด้านของฮีโร่อยู่แล้วนะ แต่ก็มาอยู่เซิร์ฟใหม่ก็เป็นแชมป์ยากนะ ซึ่งเราก็ตกไปตั้งแต่รอบอ่ะ รอบ แปดทีมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ เราก็ไปดูทางด้านของ ทีมแรกกันเลยฮะ คู่แรกฮะ คงเป็นแชมป์เก่าของศึกดวลครั้งที่แล้วนะ ทางด้านของอัลก้าฮะ ก็ปะทะกับทางด้านของ เชลลี่ฮะเชลลี่ฮะสำหรับคนนี้ฮะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยฮะ ก็ตัวละครก็ประมาณนั้นเลยนะ ก็เข้าไปดูกัน ก็มาดูกันในเกมฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับเกมนี้ก็เข้ามาแล้วอะ เป็นหน้ากากหวานนะได้เปิดมาแน่นอนนะ หน้ากากหวานของอัลก้าฮะ เปิดไปฮะร้องเพลงเสียงเพลงนรกฮะ ไปตบไปสองครั้งฮะระเบิดปืนจากคนของเจนอสนะยิงมาบ้างนะ อยู่ที่สิบหกล้าน damage แรงมากฮะ แล้วก็กาโร่ฮะ ปล่อยหมัดนะ damage อยู่ที่สองล้านหกแสน damage นะ หมาเฝ้าบ้านแมนนะ อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนของเขาได้สวนมาบ้างอยู่ที่สองล้านนะ ก็ซอมบี้แมนนะยิงคืนมา ซอมบี้แมนยิงกลับบ้างฮะ แล้วก็โดนเคาะตายไปฮะ damage ของเจนอสจะเท่าไหร่กันนะสำหรับเกมนี้ อยู่ที่ห้าล้านนะโอ้โหน้อยจังฮะ นี่การเป็นบุญรอดห้าดาวม่วงเอิญ ทางด้านของเจนอสห้าดาวม่วงนะ แต่ยิงไม่แรงมากฮะ ตีไปฮะสำหรับ หน้ากากหวานนะตบไปตายเลยฮะโอ้โหจบไปซะแล้วฮะ ก็เป็นทางด้านของอัลก้าที่ชนะไปได้นะ ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นแชมป์ที่ค่อนข้างโหดมากนะพลังสิบแปดกับสิบเก้าล้านนะ แล้วก็ไปดูทางด้านของคู่ที่สองกันบ้างฮะ คนนี้ก็เป็นอีกคนนะที่บ่อยมากนะ ดีมอนสปิริตนะ ก็ทีมเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ชิคามารุอะ คนนี้ก็เป็นคนที่ตบผมมานะ เป็นคนที่อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันด้วยฮะ แต่ก่อนนะ เป็นคนเซิร์ฟเดียวกันนะ แต่ผมโดนตบไปซะแล้วฮะ ทีมเขาก็โหดขึ้นมากนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะ หน้ากากหวานของ Demon Spirit นะ ได้เปิดมาก่อนนะ หน้ากากหวานร้องเพลงบทเพลงแห่งนรกฮะ ตบไปฮะ หนึ่งครั้งฮะ โอ้ ตบน้อยมากฮะ แล้วก็โดนบทเพลงแห่งนรกร้องคืนไปฮะ ตบไปสองครั้งฮะ แล้วก็โดนเคาะคืนฮะ ทัตสึมากิฮะ ได้เปิดไปฮะ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะ เจ็ดล้านนะ โอ้โห แรงเยอะ แรงมากเลยนะ เจนอสนะ damage เท่าไหร่ฮะ สิบสองล้านนะ โอ้โห ตายไปสองตัวแล้วฮะ สามตัวฮะ นี่ฮะ โอ้โห ไม่เข้าเลยฮะ ร่างของทัตสึมากิของเขาจะทำยังไงฮะ แต่จุดเด่นของชิกามารุก็คือหมาเฝ้าบ้านแมนนี่แรงมากนะ ดูกันนะว่าจะเป็นยังไงฮะ นี่ฮะ มันอยู่ที่ หมาเฝ้าบ้านแมนได้เอาคืนกันบ้างนะ ที่สามล้าน damage นะ หมาเฝ้าบ้านแมนคนนี้แรงมากเลยนะ ขอคืนไปที่สามแสนนะ แล้วก็ลุกขึ้นมาตายอีกครั้งนะ แล้วก็โอ้โหกาโร่ตายไปฮะ มาดูทางด้านของ หน้ากากหวานกันบ้างนะ ว่าจะ damage เท่าไหร่ฮะ โอ้โห ไม่ได้ตีหรือเปล่านะ นี่ฮะ ไปหนึ่งครั้งฮะ แล้วก็ damage ของ จีนอสนะ damage ระเบิดปืนจักรกลนะอยู่ที่สี่ล้าน damage นะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนได้เอาคืนบ้างนะ อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนนะ แล้วหมาเฝ้าบ้านแมนทางนี้โอ้โหตายไปก่อนนะ คือขึ้นมาตายฮะ แต่ว่าทางนี้ไม่ตายฮะ นี่ยิงไป แล้วก็ ทางด้านของ ทัตสึมากิฮะ ระเบิดทางด้านของโอ้โหระเบิดปืนเฉยเลยฮะ เป็นทางด้านของ เลื่อนหินทำลายฟ้านะเมื่อกี้ แล้วก็บทเพลงแห่งนรกฮะ บัฟมาให้กับทางด้านของทัตสึมากิฮะได้เปิดไปนะวันนี้ที่เจ็ดแสน damage น้อยมาก แล้วก็จะปิดฉากเลยหรือเปล่านะ ระเบิดปืนจากคนของเจนอสนะยิงไปติดคีฮะเรียบร้อยเลยนะ ก็จบไปแล้วฮะสำหรับคลิปเกมจะไม่ใช่คลิปนะสำหรับ จบไปเลยฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของทางด้านของ Demon Spirit นะสามารถเอาชนะไปได้นะ แล้วก็ไปดูกันในเกมนัดชิงกันเลยนะครับ คู่ชิง ก็ไปดูที่คู่ชิงฮะ จะเป็นอัลก้า ก็ไปดูทีมของเขาเลยฮะว่าจะเป็นยังไงฮะ ก็จะมีหมาเฝ้าบ้านแมนนะ วัคซีนเอิญ แมนซอมบี้แมนนะ แล้วก็มังทั้งท็อปมังสวิรัตฮะ เจนอสหน้ากากหวานแล้วก็กาโร่ฮะ อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นกาโร่ฮะ ซอมบี้แมนนะ วักเอิญ หมาเฝ้าบ้านแมนนะ ทัสึมากิฮะ หน้ากากหวานแล้วก็ทางด้านของเจนอสฮะ ก็ไปดูกันเลยฮะว่าจะเป็นยังไงนะ เข้ามาในเกมฮะ เป็นทางด้านของ หน้ากากหวานได้เปิดก่อนนะ หน้ากากหวาน Demon Spirit นะ เปิดไป ร้องเพลงบทเพลงแห่งนรกนะ ต่อไป ตบไปสองครั้งนะ หน้ากากหวานได้เอาคืนบ้างนะ ก็ยังไงฮะจังหวะนี้ แหลกมากเลยนะ โอ้โห ตัดมาเป็นเจนอสยิงไปแล้วนะ โอ้โห โทรศัพท์แหลกนะ ต้องขออภัยมากจริงๆนะ โอ้ อะไรจะแหลกขนาดนี้ก็ ต้องขออภัยทุกคนนะครับ ก็จะเป็นยังไงฮะ โอ้ เจนอสได้ยิงฮะ ยิงไปเท่าไหร่ฮะจังหวะนี้ damage โอ้ มันเป็นอะไรฮะ โอ้โห แหลกมากเลยนะ สามล้าน damage ฮะ แล้วก็เอาคืนบ้างฮะ อยู่ที่สามอยู่ที่แปดแสนนะ แล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมายิงฮะ ซอมบี้แมนยิงคืน โอ้โห ไม่ได้ยิงฮะ เป็นการยิงธรรมดาแทนนะ แล้วก็ได้ทางด้านของอัลก้าได้คืนบ้างฮะ ตีไปหนึ่งครั้งฮะ แล้วก็เจนอสยิงฮะ ยิงไป ก็เป็นกาโร่ฮะ ปล่อยหมัด เรียบร้อยเลยไหมฮะ ก็จบไปแล้วฮะ ก็เป็นทางด้านของอัลก้าที่ได้แชมป์ไปนะ แล้วเราก็ไปดูทางฝั่งปีศาจกันเลยนะ นี่ก็จะเป็นทางฝั่งปีศาจนะครับ ไปดูกันที่ทีมของเฉียวจริงๆฮะ ทีมนี้ก็ อยู่เซิร์ฟอยู่กิลด์เดียวกันกับผมนะครับ เขาก็ได้แชมป์มาเลยนะ ก็เป็นคนที่โหดมากฮะ สำหรับคนนี้ก็อ่านไม่ออกฮะ เซริซาวะฮะ เซริซาวะฮะ สำหรับคนนี้ โอ้โห ก็ไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะ มาเปิดมาเนี่ยเป็นฟินิกแมนนะ ได้เปิดมาก่อนนะสำหรับฟินิกแมนของเฉียวจริงๆนะ จะทำยังไงฮะ ฟินิกแมนเปิดมาจังหวะนี้ อยู่ที่สามล้าน damage เลยนะ แรงมากนะ แล้วยุงได้ตกไปที่หนึ่งล้านสามแสน damage นะ ก็โกลีบานะอยู่ที่ห้าแสนนะ ก็หนึ่งล้านสี่แสนนะ แล้วก็โกเคสซือฮะ หกล้านนะ โอ้โห แรงมากฮะ อยู่ที่สองล้านห้านะ แล้วก็ ยิงไปฮะ เจ็ดล้านนะ แรงจริงๆ แล้วก็มาจังหวะนี้หนึ่งล้านหกแสน damage เบานะ แล้วก็ ยังไงฮะ ทางด้านของเขาได้เปิดขึ้นมาบ้างนะสำหรับฟินิกแมนนะ และเกียร์โลฮะ ให้ยุงไปตีสองครั้งฮะหนึ่งล้านแปดแสนนะหนึ่งล้านหกแสนไม่ตายนะ ได้เอาคืนมาบ้างฮะ แต่ทีมเขาไม่มียุงแล้วนะนี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนเกมไปเลยฮะการที่ ไม่มียุงนะ ยุงก็เป็นตัวหนึ่งที่โหดมากนะในทางด้านของศึกดวลปีศาจนะ เป็นตัวที่แบกเลยก็ว่าได้ฮะ นี่ฮะยุงไล่ตีไปอีกครั้งนะ โกเทสึฮะ damage อยู่ที่สามล้าน damage เลยนะ ยุงเอาคืนนะ อยู่ที่เท่าไหร่ฮะสามล้านแปดแสนนะ แล้วก็นี่ฮะ ก็ตีไปสองล้านนะ ยังไม่เท่าไหร่ฮะ แล้วก็ฟินิกแมนเขาได้เอาคืนมาบ้างนะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเลยนะโอ้โหแรงมากฮะ แล้วก็นี่ฮะเยโรเนี่ยตายแล้วนะ นี่ฮะครั้งเดียวตายเลยฮะ แล้วก็นี่ จะทำยังไงฮะ ไหวหรือเปล่าฮะสำหรับอีกฝั่งนะ เซริซาวะฮะ นี่ฮะหนึ่งล้านแปดแสน damage เรียบร้อยฮะ โกเคสึได้เอาคืนนะอยู่ที่สองล้านแปดแสนนี่เป็นโกเคสึสาย damage นะ ก็แน่นอนว่าจะเปราะมากนะที่สี่ล้านเจ็ดแสนนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมนี้นะก็เป็นเฉียวจริงๆนะที่สามารถเอาชนะไปได้นะ ก็ไปดูทางบ้านของอีกฝั่งกันบ้างฮะ ก็เป็นคนที่ชื่อว่านิ้งนะ นิ่งหรือนิ้งไม่รู้ฮะ ก็ประมาณนี้เลยฮะทีมของเขานะ ก็จะปะทะกับทางด้านของ ไลออนมีฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับทีมเขาเป็นยุงที่ไล่โจมตีแรงมากนะ ก็เข้าไปดูกันเลยฮะ เป็นทางด้านของ ใครได้เปิดก่อนนะ เป็นทางด้านของไลออนมีฮะ ไม่ฮะ สองล้านหกแสนนะแล้วยุงไล่ตีไปสามล้านนะ เป็นยุงที่ไล่ตีแรงมากตัวนึงเลยนะ ห้าแสน damage แล้วยุงไล่ตีไปสามล้านเก้าอะ ไม่น่ารอดนะยุงไล่ตีแรงขนาดนี้ แล้วไล่ตีไปสามล้านหนึ่งนะโอ้โห ยุงตัวเดียวนี่คือไล่โจมตีเยอะมากเลยนะ ยิงไปฮะ นี่ฮะหนึ่งล้านเก้าแสนนะไม่ตายนะ น่าจะตายแล้วนะจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะแล้วโบลอสโอ้โบลอสไม่เป็นอาวุธสามดาวนะ ไม่ตีไม่ตายฮะ แล้วก็มาก็ไม่ตายเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็จะทำยังไงฮะ ยุงตัวนี้ speed ช้าแต่ damage แรงนะ แล้วก็ทางด้านของ ราชาทะเลลึกฮะ เฮ้ยราชาใต้ดินนะฮะโทษโทษ แล้วก็ไล่ตีไปสามล้านห้าแสน damage นะ ก็ชนะไปแบบขาดลอยเลยฮะจังหวะนี้นะ ก็ไปดูกันเลยอีกฮะ เป็นทางด้านของนัดชิงฮะโอ้โห เฉียวจริงๆปะทะไลออนมีฮะ ก็จะเป็นโกเคสึด้วงฮะโก ด้านของเมลซากาดเกียโรเกียโร แล้วก็ทางด้านของฟินิกแมนแล้วก็เป็นทางด้านของยุงฮะสำหรับทีมของเขานะ ก็เป็นยุงห้าดาวห้าดาวม่วงเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีโอกาสที่จะได้แชมป์นะ ก็ไปดูทางด้านของไลออนมีกันบ้างฮะ ก็จะมีเกียโรเกียโรฮะยุงห้าดาวห้าดาวม่วงนะ แล้วก็เป็นทางด้านของ ราชาใต้ดินนะ ด้วงนะแล้วก็เมซากาดและ ตัว โคนนะตัวโคลนนิ่งของ ด็อกเตอร์จีนัทนะผมไม่รู้จักชื่อมันนะน่าจะชื่อว่าโคลนนิ่งนะสำหรับตัวนี้ ตีไปฮะจะเป็นใครที่ได้เปิดก่อนนะโอ้ ราชาใต้ดินคนนี้เร็วมากเลยนะ เปิดไปฮะอยู่ที่ สองล้าน damage เลยนะ แล้วดูเมลซากานะตายไปเลยฮะ แล้วก็ตีไปฮะอยู่ที่หกแสนนะ ไล่โจมตีไปที่ ไม่ตายนะสำหรับทางด้านของเออ ตัวอย่างโอเคสึแล้วก็ด้วงนะติดไม่ย่อท้อด้วยนะ แล้วจะเป็นทางด้านของฟินิกแมนเอาคืนมาบ้างนะ จะโดนใครตายบ้างฮะ ยังไม่ตายสักตัวนะ นี่ฮะ แล้วโอ้โหโดนสะท้อนตายไปฮะแล้ว ปาดโคนนิ่งนะเรียบร้อยเลยฮะ นี่ก็จะเสียสิทธิ์ไป turn หนึ่งฟรีๆเลยนะ นี่ฮะสามล้าน damage นั่นแรงจริงๆฮะ แล้วก็โกเคสึ damage หนึ่งล้านนะ ก็เป็นโกเคสึสายถึกนะสำหรับคนนี้ นี่ฮะหนึ่งล้านเก้าแสนไม่ตายฮะ แล้วก็นี่ฮะใครเห็นก็ว่าตายตายหรือเปล่าฮะ ใครเห็นก็ว่าตายฮะ ตายจริงๆฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อฮะ แล้วก็ไปฮะ สองครั้งฮะไม่ตายฮะโอ้โหถึกจริงๆแต่ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ นี่ฮะ แล้วก็เอาคืนไปอีกสองล้านสี่แสน damage ตายไปเลยฮะ ฟินิกแมนฮะยิงไป damage เท่าไหร่ฮะ โอ้โหสามล้านฮะไล่โจมตีไปสามล้าน แล้วก็เป็นทางด้านของยุงแดงฮะ ไล่ปาดฮะ นี่ฮะอาวุธสามดาวฮะ damage ที่สี่ล้าน และเขาเสียเปรียบแล้วฮะเพราะว่าตีเป็นทางด้านของฟินิกแมนนะ เป็นตัวที่ตายยากอยู่แล้วฮะตัวนี้ จะเป็นยังไงฮะ นี่ฮะตีไป ไม่ตายฮะ แล้วฟินิกแมน ฟินิกแมนนะไปจังหวะนี้หนึ่งล้านนะ ก็ไล่ตีไปสองล้านไม่ตายนะ แล้วก็นี่ฮะน่าจะไม่รอดนะ ห้าล้านสี่ล้านห้าแสนนะ แล้วก็เหลือทางด้านของเกียร์โลตัวเดียวนะก็ไม่น่ารอดแล้วนะ ถ้าเหลือเกียร์โลตัวเดียวนี่คือจบนะ ฟินิกแมนนะ ก็เรียบร้อยไปเลยฮะ ก็เป็นทางด้านของเฉียวจริงๆฮะที่ได้แชมป์ไปนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะ ชอบมากๆแล้วก็ สามารถสนับสนุนกันได้นะครับด้วยการกดไลค์กด subscribe กดแชร์เหมือนเดิมนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ย ต้องตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม